จริงๆแล้วเกิดอยู่ที่จังหวัดสระบุรีครับ
ครับ
พอเกิดมาได้ ไม่แน่ใจว่าจะปีกว่าๆนี้แหละมั้งแล้วก็มีน้องชายเกิดขึ้นมา ไม่รู้ว่าได้กี่เดือนนะครับ แล้วก็ แม่เขาก็แยกลุงแดง จากสระบุรีค่ายทหารไปอยู่ที่ สุรินทร์บ้านของยายทวด ต่อจากนั้นลุงแดงก็ไม่รู้เรื่องเลยว่า พี่น้องพ่อแม่เป็นยังไง จนกระทั่ง ถึงเวลาเข้าโรงเรียน ลุงแดงก็เข้าโรงเรียน จบแค่ชั้นป สี่ จบแค่ชั้นป สี่ ทั้งๆที่อยากจะเรียน แต่เราไม่ ไม่มีเงิน เราก็ไม่มีงานทำไม่มีรายได้อยากจะเป็นทหาร
เหรอ
เหมือนพ่อมาเลี้ยงยายทวดที่ ที่อยู่ด้วยที่เขาอุปการะเลี้ยงดูลุงแดงมานั่นน่ะ
อืม
แต่ก็ไม่ได้ ลุงแดงสูงแค่ร้อย ห้าสิบแปดมันเลยไม่ผ่านก็ไป
ก็เลยไม่ได้เป็นทหาร
ไม่ได้เลยสมัครก็ไม่ได้
เต้ยย้อนถามกลับไปนิดนึง เราเกิดที่สระบุรี
ครับ
ครับผม ตอนนั้นเราเติบโตพอที่จะจำความได้ไหมว่าพ่อกับแม่อยู่ด้วยกันไหม
ไม่ได้เลย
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 <coughs> อ่ะแล้วเรารู้ได้ไงว่าเราโตแล้วแยกจากแม่ไปอยู่กับยายทวดนี่ใครเล่าให้ฟังอะครับ
ก็ยายทวด
อ๋อ ยายทวดเล่าให้ฟัง
แล้วก็รู้แต่ว่า วันที่เข้าโรงเรียน แม่เขาซื้อชุดนักเรียนมาให้ลุงแดงหนึ่งชุดโอ้โหลุงแดงดีใจ
อืม
มองรูปของพ่อ และรูปของแม่ที่อยู่ในบ้านของยายทวดมีแค่รูปสองใบเป็นขาวดำ ก็แค่นั้นแหละก็ดีใจมา แต่หลังจากนั้นก็ ไม่มีใครมา ติดตามหรือให้ลุงแดงได้รู้จักเลย
แล้วลุงแดงลุงแดงส่ง เรื่องมาหาเต้ยเนี่ย อยากให้เต้ยช่วยตามหาใคร
ตามหาพ่อกับน้องชาย
ตามหาพ่อกับน้องชาย อ๋อแล้วแม่ล่ะ
ครับ
ตอนแรกนึกว่าตามหาแม่
แม่พอลุงแดงโตขึ้นเป็นหนุ่ม ลุงแดงก็ไปหาเขาที่ ไปตามเจอที่จังหวัดร้อยเอ็ด
อ๋อ ไปตามหาร้อยเอ็ด
หลังจากที่โรงเรียน ออกโรงเรียนป สี่ แล้วนะ
อืม
ไปตามเจอไปอยู่กับเขา ลุงแดงก็อยู่ไม่ได้เพราะว่าเขาก็มีครอบครัวมีลูกมีอะไรลุงแดงก็กลับมาอยู่กับยายทวดที่จังหวัดสุรินทร์ ไม่มีงานทำ
อืม
อายุสิบสี่ สิบห้าลุงแดงก็ ขึ้นมาทำงานที่กรุงเทพ
อืม
ทีแรกก็ไปแบก แบกปุ๋ย อยู่ที่ อยู่ที่อะไรว่าสมุทรปราการได้เท่าไหร่ลุงแดงก็ส่งให้ยายทวดหมด
อืม
แต่ไม่ได้ส่งให้แม่ให้พ่อเพราะว่าลุงแดงไม่รู้จัก ได้ยินแต่แม่เขาพูด มาพูดให้ฟังตอนหลังตอนที่เขามาอยู่ลุงแดงไปรับเขามาอยู่ที่ตรงนี้แหละ พอมาอยู่ได้ประมาณสัก หลายปีพอสมควรเกือบจะสิบปีนู่นแหละ ลูกสาวคนเล็กเกิดเขาก็เสีย เสียจากทุกวันเนี้ย
แม่เสียเหรอ
ครับ
แม่เสียแล้ว อ๋อ
เสียแล้วถ้าไม่เสียนี่ก็คงจะไป กะจะไปอยู่แล้ว
ไปไหน
ตั้งแต่ไปตามหาแต่เรายังไม่มีเวลาลุงแดงทำงาน
อ๋อ คือ คือเรื่องราวของลุงแดงกับคุณแม่นี่ก็คือ ลุงแดงไปทำมาหากิน แม่ก็มาหา ไปมาหาสู่ก็
มาหาไปมาหาสู่รู้จักกันอยู่หลังจากโตขึ้นมาเป็นหนุ่มแล้วนะ
อ่าเรื่อยๆไม่ได้พลัดพรากจากกัน
ครับไม่ได้จากกัน
แต่ทีนี้ สิ่งคนที่พลัดพรากคือพ่อ
พ่อ
อ๋อ
กับน้องชาย
ก็คือเป็นยังไงบ้างครับ
คน
ช็อตไฮไลท์ ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชม น่าติดตามมากๆใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบ สามารถรับชมได้แล้วนะครับ ที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน หรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับ ส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับ มีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจัน หรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับ ส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับ ก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน หรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณา ก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลย ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า